สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุกทิศทั่วไทยครับวันนี้พบกับผมจิรนัยมีชัยเราเจอกันทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นทางช่องไทยพี บี เอส นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ดูทางออนไลน์นะครับไปพร้อมกันกับทางหน้าจอทีวีได้ไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยนะครับแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของไทย พี บี เอส ด้วยนะครับวันนี้ครับเรื่องราวหลากหลายจากรอบเมืองไทยมีตัวอย่างอะไรมาให้คุณผู้ชมดูกันบ้างชมกันก่อนเลยครับ เปิดท่องเที่ยวสร้างสรรค์กีฬาสร้างเสริมพายคายัค ซับบอร์ดเที่ยววัดชมวังแม่น้ำเพชรบุรีกระตุ้นการท่องเที่ยวสายกีฬา พิธีกรรมเผาศพยายกล้วยความเชื่อโบราณของชาวบ้านเพื่อฉลองเมรุใหม่ก่อนใช้งานจริงที่วัดหนองไผ่จังหวัดชลบุรี จุฑามาศผูกโพพาชมฝีมือการต่อยอดใช้แป้งสาคูทำผ้าพิมพ์ลายฝีมือวิสาหกิจชุมชนสาคูโสภิษฐาฟาร์มจังหวัดพัทลุง ทรัพยากรด้านอาหารในท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับก็ล้วนมีจุดเด่นที่นำมาต่อยอดได้ทั้งสิ้นนะครับถ้ามีฝีมือสร้างสรรค์เหมือนกับกลุ่มแม่บ้านจังหวัดตรังนะครับเขานำปลาที่จับได้ในพื้นที่มารวมกลุ่มกันแปรรูปน้ำพริกปลาสวรรค์จากเนื้อปลาแท้ๆเลยครับเรียกว่าสดจากทะเลหน้าบ้านเลยครับ เนื้อปลาสดๆทั้งจากในกระชังที่เลี้ยงไว้หน้าบ้านนะคุณผู้ชมแล้วก็จากที่ซื้อมาจากชาวประมงในพื้นที่บ้านโต๊ะบันหมู่แปดตำบลบ่อหินอำเภอสีเกาจังหวัดตรังซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่ติดชายทะเลอยู่แล้วครับมีกลุ่มแม่บ้านจำนวนสิบห้าคนรวมกลุ่มกันผลิตน้ำพริกปลาสวรรค์ซึ่งผลิตจากเนื้อปลาทะเลสดนะครับโดยใช้เวลาว่างหลังจากที่เลิกจากงานหลักก็ใช้ปลาทะเลมานึ่งแล้วก็ขูดเอาเฉพาะเนื้อครับมาปรุงรสด้วยพริกป่นน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกหอมเจียวแล้วก็เครื่องปรุงรสต่างๆจนได้รสชาติที่จัดจ้านกลมกล่อมนะครับเหมาะกับกินคู่กับผักสดๆได้หลากหลายครับหรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ยังรับทำอาหารที่มีปลาชนิดต่างๆนะครับที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันเองหน้าบ้านมาปรุงอาหารตามออเดอร์ของลูกค้าครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จัดงานต่างในพื้นที่ครับโดยเฉพาะเมนูแกงส้มปลาอย่างเช่นปลากระพงแดงปลาเก๋าปลากระบอกแล้วก็ปลาที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงในกระชังไว้ด้วยครับอย่างปลาเก๋าปลากระพงปรุงขายตามสั่งนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้กินกันแบบสดๆด้วยเป็นปลาที่จับจากทะเลแล้วก็กระชังหน้าบ้านเน้นว่าเนื้อปลายิ่งสดก็จะทำให้รสชาติของแกงยิ่งมีความอร่อยครับ นางนิตินัยขาวบาทประธานกลุ่มเล่าว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจะมีให้เลือกทั้งจากปลาทะเลที่ชาวประมงชายฝั่งหามาได้และจากกระชังเลี้ยงปลาครับซึ่งราคาแกงส้มเนี่ยคิดราคาแกงตามน้ำหนักของปลาและก็ชนิดของปลาที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับเริ่มต้นกิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทและก็มีผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลาสวรรค์ให้เลือกอีกด้วยครับ
นี้ค่ะ แล้วก็เรื่องน้ำพริกปลาเนี่ยก็จะเป็นเรือประมงชายฝั่งซึ่งเช้ามาเขาประกอบอาชีพประมงเช้ามาก็ มีมีเรือเข้าทุกวัน อย่างปลาที่สามารถขายส่งแพที่สามารถส่งพ่อค้าคนกลางได้จะเป็นพวกปลาทรายอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปลาที่เอามาทำเป็นน้ำพริกเนี่ยจะเป็นปลาที่นอกเหนือจาก จากการประมงที่พ่อค้าคนกลางไม่รับซื้อแล้ว เราก็จะเอามาแปรรูปเป็นปลาเค็มบ้างเป็น น้ำพริกปลาสวรรค์โดยโดยการมาทำเป็นปลาป่น
ด้านนายธรรมฤทธิ์ขาวบาทนายกอบต.บ่อหินก็ยังเข้ามาช่วยส่งเสริมอาชีพแล้วก็เพิ่มรายได้ครับโดยใช้วัตถุดิบอาหารทะเลที่มีอย่างสมบูรณ์ในพื้นที่อ่าวสิเกามาเป็นจุดขายคู่กับแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนด้วยจึงนำอาหารท้องถิ่นมาสร้างแบรนด์และจัดจำหน่ายครับ
ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน เป็นเรื่องหลักนะครับที่มองว่าเป็นการเสริมรายได้ให้กับชุมชนตำบลบ่อหิน นะครับเพราะบ่อหินเรามีความพร้อมหลายๆด้านนะครับทุกๆด้านที่ที่มาประกอบในการท่องเที่ยวชุมชนตรงนี้ โดยเฉพาะ รสชาติของอาหารทะเลนะครับที่มีความสดและก็มีปริมาณ มากในพื้นในท้องถิ่นเนี่ยเราก็สามารถนำมาแปรรูปและก็ต่อยอดเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพได้นะท่องเที่ยวนะครับหรือกลุ่มที่มาทำบ้านพักโฮมสเตย์เนี่ยตรงนี้เรามีทรัพยากรที่เป็นปลาปูกุ้งหอย
น้ำพริกปลาสวรรค์จะใช้ปลาจากเรือประมงชายฝั่งนำมาแปรรูปเป็นน้ำพริกนะครับเปิดตัวขายมาระยะหนึ่งแล้วผลตอบรับดีทีเดียวนะครับจำหน่ายกิโลกรัมละสามร้อยบาทหรือว่าถ้าเป็นกระปุกขนาดเล็กนะครับแบ่งขายกระปุกละยี่สิบบาทก็มีแล้วก็กระปุกขนาดใหญ่กระปุกละสามสิบห้าบาทลูกค้าที่สนใจครับอยากอุดหนุนกลุ่มชาวบ้านก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก สี่ สอง เก้า เก้า สี่ นะครับ ชอบที่มีปลาให้เลือกหลากหลายชนิดเอาไปทำแกงส้มได้ดีนะครับคุณผู้ชมอย่างตอนนี้ปลาที่เขานิยมถ้าเป็นเมนูแกงส้มนะครับปลาเก๋ากับปลากระพงเนี่ยลูกค้าก็ชอบเพราะว่าได้เนื้อปลาค่อนข้างเยอะดีแล้วก็เน้นปลาสดๆนะครับจับมาได้ปุ๊บทำอาหารตามออเดอร์ได้เลยครับ พูดถึงการท่องเที่ยวในชุมชนแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำกิจกรรมท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีกันต่อนี่เป็นการยกระดับประสบการณ์แนวใหม่ครับท่องเที่ยวสร้างสรรค์กีฬาสร้างเสริมเปิดกิจกรรมพายคายัคซับบอร์ดเที่ยววัดชมวังแม่น้ำเพชรบุรีครับ ค่อยๆพายเรือคายักไปตามแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณท่าน้ำวัดท่าชัยสิริตำบลสมอพลือที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับหรือว่าถ้าจะพายซับบอร์ดก็ได้แล้วแต่ความถนัดความชอบนะครับเพราะว่ายังไงก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติริมสองฝั่งแม่น้ำที่เขียวขจีอยู่เลยนะครับสามารถทำกิจกรรมแบบนี้เป็นครอบครัวก็ได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยครับมีนายภัคพัฒน์ส่งวัฒนายุทธรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนายอำเภอหัวหน้าศูนย์ราชการภาคเอกชนนักพายเรือก็มาร่วมกิจกรรมเปิดตัวพายคายัคซับบอร์ดเที่ยววัดชมวังแม่น้ำเพชรบุรีกันนะครับ โครงการนี้มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อจะให้จังหวัดเพชรบุรีคุณผู้ชมเป็นเมืองท่องเที่ยวในระดับประเทศและในระดับสากลด้วย เพราะว่านี่ก็เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพกับมีเสน่ห์ในการที่จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยว คือเขามีทั้งทรัพยากรธรรมชาติก็มีครับ ศิลปะวัฒนธรรมก็มีประวัติศาสตร์เรื่องเล่ามากมายในท้องถิ่นสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หรือว่าจะเป็นในด้านอาหารเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีก็ได้รับเลือกให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร City of Gastronomy ของยูเนสโกไปแล้วด้วย แล้วก็ร่วมกันมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาครับเพื่อร่วมกันอนุรักษ์สัตว์น้ำแล้วก็สร้างความสมดุลของสภาพแวดล้อมให้เกิดขึ้นต่ออย่างยั่งยืน
ค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการนะคะ สร้างประสบการณ์แนวใหม่ในชื่อว่าท่องเที่ยวสร้างสรรค์กีฬาสร้างเสริม กิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็คือจัดขึ้นนะคะเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกค่ะให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายเดียวของจังหวัดเพชรบุรี แล้วได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ โดยกิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นนะคะก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ
นอกจากกิจกรรมทางน้ำแล้วนะครับคุณผู้ชมยังไปแวะเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรีอย่างเช่นพระรามราชนิเวศวังบ้านปืนนะครับซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าข้างในมีจิตรกรรมภาพเขียนในโบสถ์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมตลอดเส้นทางพายเรือด้วยอย่างการเก็บขยะในแม่น้ำเพชรบุรีครับกิจกรรมนี้ก็เป็นการผลักดันและก็ยกระดับการท่องเที่ยวทางน้ำโดยใช้การกีฬามาผนวกเข้ากับการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรียกว่า sport tourism นะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ กิจกรรมแนว sport tourism นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายอย่างนะครับปั่นจักรยานมีการไปชมนาเกลือนี่เป็นแหล่งผลิตนาเกลือที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไปดูการทำดอกเกลือดีเกลือเกลือหวานเกลือจืดต่างๆแล้วก็ตลอดเส้นทางก็สามารถอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านสร้างรายได้ให้บรรดาผู้ประกอบการไปด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของนโยบายการบริหารขยะในท้องถิ่นตอนนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าได้รับการผลักดันจากกระทรวงมหาดไทยอย่างจริงจังนะครับกับโครงการธนาคารขยะชุมชน เอ็ม โอ ไอ Waste Bank Week นะครับหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะที่จังหวัดนราธิวาสเองก็เปิดตัวธนาคารขยะรับนโยบายนี้เช่นกันนะครับส่วนน้ำมันพืชเก่าๆที่เหลือใช้คุณผู้ชมนี่ก็ถือเป็นขยะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับมีผลต่อสิ่งแวดล้อมมากเหมือนกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยมีโครงการลดปัญหาจากน้ำมันพืชเก่าด้วยวิธีนี้ครับ พากันหิ้วน้ำมันเก่ามาจากบ้านนะครับคุณผู้ชมและนัดเจอกันที่ห้องประชุมอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่านัดกันนำน้ำมันเก่าที่รวบรวมมาจากชาวบ้านนะครับมาที่ห้องประชุมอำเภอท่าฉางเพื่อแลกน้ำมันใหม่ตามโครงการน้ำมันเก่าแลกใหม่ที่ทางอำเภอท่าฉางร่วมมือกับบริษัทนิวไบโอดีเซลจำกัดร่วมกันทำขึ้นมาครับให้ประชาชนได้ลดต้นทุนในครัวเรือนด้วยลดต้นทุนการค้าแล้วก็ลดการทิ้งน้ำมันออกสู่แวดล้อม นายสุกิจมีพริ้งในอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเล่าถึงโครงการนี้นะครับว่าคือคือเคยเห็นนะครับบริษัท New Biodiesel จำกัดเนี่ยเขาทำโครงการน้ำมันเก่าแลกใหม่ในพื้นที่ของตำบลเสวียดมาก่อนนะครับจึงมีแนวคิดว่าอยากจะขยายให้เกิดวงกว้างไปทั้งอำเภอเลยครับเลยประชุมกันนัดหมายกันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าให้รวบรวมน้ำมันเก่าจากชาวบ้านเนี่ยแล้วก็เอามาแลกในวันที่นัดประชุมประจำเดือนกันส่วนน้ำมันที่ใช้แล้วเอาไปไหนก็คือทางบริษัทก็จะนำไปผลิตเป็นไบโอดีเซลต่อครับ
ก็มีก็โดยการประชาสัมพันธ์นะครับมาพี่น้องนะครับทั้งอำเภอ นะครับทราบนะครับเราก็เริ่มโครงการโดยให้พี่น้องประชาชนเนี้ยนำน้ำมันมาฝากไว้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและนำมาในที่ประชุมของประจำเดือนนะครับของอำเภอ นะครับแต่ละเดือนก็มีน้ำมันเก่ามาประมาณสองร้อยลิตรบ้างร้อยลิตรบ้างแล้วก็เราก็จะจะแลกนะครับบริษัทก็จะนำน้ำมันใหม่มาแลกได้ครึ่งหนึ่ง น้ำมันเก่านะครับสองขวดนะครับแลกได้น้ำมันใหม่หนึ่งขวดนะครับ
ชาวบ้านเขาชอบโครงการนี้กันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าร่วมโครงการถึงสามร้อยสิบสองคนแล้วนะครับคิดเป็นมูลค่าที่ช่วยชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่ายน้ำมันไปได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทแล้วก็จะดำเนินการนำน้ำมันเก่าแลกน้ำมันใหม่แบบนี้ทุกเดือนเลยครับโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เขาต้องใช้น้ำมันในการทอดอาหารเนี่ยช่วยลดต้นทุนพวกเขาไปได้ระดับหนึ่งเลยครับ ส่วนกระแสการบริหารจัดการขยะในชุมชนที่กำลังขยายวงกว้างทั่วประเทศอย่างจริงจังตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยก็ประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะซึ่งสำนักงานเทศบาลตำบลมะรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสดำเนินโครงการธนาคารขยะชุมชน เอ็ม โอ ไอ West Bank Week ครับมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดโครงการซึ่งเทศบาลตำบลมะรือเบมะรือโบตกนะครับได้รับคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนราธิวาสวันนี้คือเป็นหน่วยงานที่มีผลดำเนินงานขับเคลื่อนธนาคารขยะที่โดดเด่นนะครับคือเขาสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยคัดแยกขยะรีไซเคิลจากในครัวเรือนมาก่อนแล้วก็สนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้จัดการสิ่งปฏิกูลแล้วก็มูลฝอยภายใต้หลักการ สาม อาร์ ครับคือใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็สร้างความรับรู้จิตสำนึกให้กับชาวบ้านมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะและคัดแยกขยะเพื่อจะนำไปรีไซเคิลพอรีไซเคิลก็แปลว่าขายได้รายได้ก็กลับสู่ชุมชนนะครับ ผลงานของเทศบาลตอนนี้มีการดำเนินการรับซื้อขยะจัดการขยะในรูปแบบมหกรรมตลาดนัดขยะนะครับตอนแรกเนี่ยมีทุนเริ่มต้นทำโครงการ สามพัน บาทตอนนี้มีเงินหมุนเวียนไปแล้วกว่า สี่แสน บาทนะครับคุณผู้ชมสมาชิกอีกกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า รายตัวอย่างกำไรที่ได้จากการขายขยะคุณผู้ชมไปจัดสวัสดิการนอนโรงพยาบาลได้แล้วสองรายสวัสดิการฌาปนกิจศพสามรายสวัสดิการผ่อนชำระสินค้าอีกกว่าเจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ การคัดแยกขยะแล้วก็ถ้าจะให้ชาวบ้านเขาให้ความร่วมมือแล้วก็เห็นความสำคัญแต่ก็ต้องมีตัวอย่างให้ดูแบบนี้จริงๆนะครับว่ามันเกิดอะไรได้กลับไปสู่ชาวบ้านนะครับโดยมีหน่วยงานในท้องถิ่นเนี่ยมารับหน้าที่ในการบริการรับซื้อแล้วก็ไปบริหารจัดการสวัสดิการให้ชาวบ้านเขาเห็นตัวอย่างก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีแบบนี้ครับ มีอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ของเจ้าของร้านกาแฟในจังหวัดนครราชสีมาด้วยการเพาะบอนสีไม้ประดับไปให้ลูกค้าเลือกซื้อนะครับแต่ว่ารายได้เสริมที่ว่านี้คุณผู้ชมไม่ได้เอาไว้ใช้เลี้ยงตัวเองเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามีอีกหลายชีวิตที่ก็ได้อานิสงส์จากการขายบอนสีนี้ไปด้วยครับ อีกหลายชีวิตที่รอคอยอยู่ก็คือเจ้าสี่ขาน้องหมาน้องแมวเหล่านี้นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นสัตว์จรจัดทุกตัวเลยครับที่นางสาวกัญญาภักดิ์สุขประเสริฐเจ้าของร้านกาแฟสดที่บ้านโคกศิลาตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเก็บมาเลี้ยงนะครับแต่ละตัวเนี่ยคุณผู้ชมมีที่มาที่ไปถ้าพูดเปรียบกับชีวิตคนก็ต้องบอกว่าเหมือนกับละครน้ำเน่ารันทดนะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยก็ได้มีที่พักพิงที่บ้านของพี่สุกัญญาไปฟังที่มาของน้องหมาน้องแมวเหล่านี้กันก่อนครับ
สงสารค่ะเห็นเขาตกทุกข์ได้ยากอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
บางหมาบางที่ก็ไม่มีจะกินโดนปล่อยเดิงอะไรเดิงอย่างนี้น่ะบางทีก็ไปโดนรถชนเนาะ
อือฮะ
โดนรถชนเองก็เห็นตามตามันก็ไม่ได้ก็ต้องเอามารักษาบางทีคนก็แจ้งมา
อืม
ว่าหมาเป็นอย่างนั้นหมาเป็นอย่างนี้เองจะพอเองเห็นแล้วน่ะเองจะทิ้งก็ไม่ได้ก็ต้องเก็บมาค่ะมารักษาแล้วก็เอามาพอรักษาหายก็เอามาเลี้ยง อย่างบางบางที่ตลาดโทรมาหาจะเบื่อยาหมาละเด้อ
อืม
จะเบื่อแมวละเด้อมาเอาซะ
อืม
เหมือนเป็นหมาเราอะ เออแต่พอเองได้ยินอย่างเองก็ใจไม่ดีก็ต้องเอาไปเอามาเก็บมาเอามาเลี้ยงด้วยความสงสาร
กลับมาที่การทำมาหากินของพี่สุกัญญากันบ้างนะครับตัวเจ้าของบ้านเองเนี่ยมีอาชีพเปิดร้านกาแฟสดแล้วก็ต่อด้วยอาชีพเสริมตอนนี้อีกอย่างที่ทำได้ไม่นานนะคุณผู้ชมก็คือการเพาะบอนสีเพิ่งเริ่มทำโดยใช้บริเวณพื้นที่ว่างด้านข้างร้านเนี่ยเป็นงานอดิเรกเริ่มต้นจากความชื่นชอบส่วนตัวเลยคุณผู้ชมแล้วก็อยากที่จะตกแต่งสวนภายในร้านด้วยโดยเพาะบอนสีผ่านมาเก้าเดือนเศษนะครับรวบรวมบอนสีได้มากกว่าสามสิบชนิดซึ่งการเพาะบอนสีก็ถือว่าปลูกได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเริ่มต้นไปหาซื้อต้นพันธุ์ต่างๆจากในพื้นที่ใกล้เคียงมาก่อนจากนั้นก็เริ่มหลงไหลในความสวยความงามความแตกต่างของบอนสีหลายชนิดนะครับก็เลยเข้าสู่วงการนี้อย่างเต็มตัวศึกษาวิธีเพาะดูแลวิธีการขยายพันธุ์แตกหน่อเอาไว้จำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็ลูกค้าที่มาซื้อกาแฟกันนะครับทางออนไลน์ก็มีขายแล้วก็ขายได้ราคาต้นละ สามสิบถึงสามร้อย บาทแล้วแต่ขนาดและก็ชนิดของบอนสีครับ รายได้เนี่ยก็เอาไปซื้ออาหารเม็ดเพื่อเลี้ยงบรรดาสุนัขกับแมวจรจัดที่รับมาอุปการะไว้กว่าหนึ่งร้อยตัวครับเพราะว่ารู้สึกสงสารที่เห็นหมาแมวเหล่านี้ถูกทอดทิ้งตามสถานที่ต่างๆไม่มีคนดูแลนะครับแต่ว่าการขายบอนสีตอนนี้คุณผู้ชมว่ากันตรงๆก็คือลูกค้าไม่ค่อยสม่ำเสมอนักบางเดือนรายได้ก็ไม่เพียงพอที่จะไปซื้ออาหารเลี้ยงหมาแมวจรจัดนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่ใจบุญเนี่ยมาติดต่ออุปการะน้องหมาน้องแมวกลับไปเลี้ยงที่บ้านได้ครับหรือว่าจะช่วยกันหาบ้านใหม่ให้สัตว์จรเหล่านี้ก็ได้เหมือนกันเพื่อช่วยเป็นการแบ่งเบานะครับติดต่อได้ที่เพจ Facebook นางฟ้าหมาจรนะครับส่วนร้านกาแฟเนี่ยอยู่ที่ร้าน ยี่สิบสี่ Coffee ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทสี่แยกปักธงชัยถนนโชคชัยเดชอุดมอำเภอปักธงชัยครับโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สาม เก้า สาม นะครับ ค่าใช้จ่ายการเลี้ยงสุนัขกับแมวเนี่ยถ้าใครเลี้ยงจะรู้ดีค่าใช้จ่ายเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้าใครอยากจะรับหมาแมวมาเลี้ยงสักตัวคุณผู้ชมทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งก็คือไปติดต่อบ้านที่เขาอุปการะสัตว์จรจัดแบบนี้เอาไว้ก่อนแล้วก็เลือกกลับบ้านสักตัวก็ได้เหมือนกันเพราะเขามีความเชื่องแล้วก็รอคอยบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ ผมมีเรื่องราวความเชื่อและความสามัคคีของชาวบ้านกับการฉลองเมรุเผาศพที่เพิ่งจะสร้างใหม่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนจะเปิดใช้งานเผาศพได้จริงๆเป็นครั้งแรกเนี่ยต้องผ่านการเผาผียายกล้วยซะก่อนนะครับยายกล้วยเนี่ยเป็นใครทำไมต้องโดนเผามีเรื่องเล่าอยู่ในข่าวนี้ครับ ชาวบ้านแห่กันมาร่วมรดน้ำศพยายกล้วยที่วัดหนองไผ่ตำบลหนองปรืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับยายกล้วยเป็นใครทำไมชาวบ้านต้องแห่แหนกันมาคำตอบก็คือยายกล้วยเนี่ยไม่ได้เป็นคนนะครับคุณผู้ชมแต่เป็นต้นกล้วยที่เอามาเป็นตัวแทนศพเพื่อทำพิธีศพแล้วก็นำไปเผาจริงๆเหมือนกับศพคนทุกประการนะครับนี่เป็นความเชื่อพิธีกรรมโบราณของชาวบ้านที่จัดขึ้นเพื่อฉลองเมรุเผาศพที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆแต่ว่าก่อนจะใช้งานครั้งแรกต้องจัดพิธีเสา จัดพิธีศพเผาหลอกแบบนี้ก่อน บรรยากาศในงานขั้นตอนพิธีต่างๆเหมือนกับงานศพจริงๆครับชาวบ้านสวมชุดขาวชุดดำมาที่บริเวณศาลาตั้งศพเอาด้ายแดงมาแจกให้ผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็เตรียมสถานที่เก้าอี้วางเรียงเอาไว้เป็นแถวเพื่อนั่งฟังสวดพระอภิธรรมเสิร์ฟน้ำข้าวอาหารอย่างดีครับจัดการตกแต่งหีบศพประดับด้วยดอกไม้พวงหรีดกระถางธูปตะเกียงน้ำมันส่วนรูปหน้าศพก็วาดขึ้นมาคุณผู้ชมตั้งชื่อว่าใหญ่กล้วยชื่อจริงก็คือคุณแม่ดวงดีนามสกุลทรัพย์มากอายุ เก้าสิบเก้า ปี หลังจากนั้นก็มีพิธีเคลื่อนศพยายกล้วยไปยังเมรุเพื่อทำพิธีเผาครับและมีผู้หลักผู้ใหญ่มางานกันจริงๆนะคุณผู้ชมทั้งนายอนันต์ปรีดาสุทธิจิตสสเขตห้าพรรคเพื่อไทยนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็มาครับชาวบ้านหลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ร่วมพิธีแบบนี้มาก่อนแต่ว่าความเชื่อนี้จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพราะมีเหตุผลรองรับไว้น่าฟังนะครับ
เมนเราเป็นเมนใหม่ด้วย เหมือนกับอุปโลกต้นกล้วยมาต้นหนึ่งแล้วก็มาเผาว่ามันจะกี่กี่กี่ชั่วโมงจะไหม้หมดน้ำมันกี่ลิตร
อืม อืม
ต้องเอาต้นกล้วยแก่ด้วยคือมีอายุตัดเครือแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ว่าปองเรายังจะดูดไหม แล้วแล้วเกิด
อ๋อ
ว่าใช้ได้ใช้ได้เราไปเอาศพมามาตั้งทำแล้ว เกิดปองก็ไม่ดูดหัวฉีดทำงานไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนี่
แต่นี่คือทำสมบูรณ์ก็คือตั้งตั้งแต่รถรถน้ำศพ
ใช่ โดนน้ำตกด้วยอะไรด้วยพร้อมอ่ะ
อ่า
ก็ให้สบายใจได้ว่าที่เราเราสร้างเมนใหม่ขึ้นมา
อืม
แล้ว แล้วเมนใหม่เนี่ยเราจะใช้งานได้ดีไหมอะไรเงี้ยเริ่มที่ว่าเราจะใช้จริงเนี่ย
อืมอืม ครับ
เออเราทำตรงนี้แล้วเราก็สบายใจว่าเออ เอาไปใช้จริงแล้ว มันมันก็จะได้ผล แต่ไม่ไม่ไม่มีการเสียหายอะไรเกิดขึ้น
อ่าอ่า อ๋อ
ฟังแล้วก็เห็นประโยชน์ของความเชื่อนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะเป็นเมนใหม่ก่อนจะใช้งานจริงก็ต้องทดสอบกันก่อนก็คือต้องเผาศพจริงๆนั่นแหละครับจะได้รู้ว่าใช้งานดีไหมชาวบ้านบอกว่าในชีวิตจะเห็นเมนใหม่สักครั้งเพราะว่าเกิดมาก็เห็นเมนที่มีอยู่แล้วตามวัดนะครับซึ่งเมนนี้เนี่ยเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่สละทรัพย์กันคนละเล็กละน้อยรวมกันได้หกล้านบาทมาสร้างเมนนะครับแล้วก็ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ และความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่คนโบราณเขาถือกันนะครับคุณผู้ชมว่าถ้าเวลาสร้างเมนใหม่และถ้าไม่ได้มีการเผาหลอกแบบนี้กันก่อนเนี่ยจะทำให้วิญญาณของผู้ตายย้อนกลับมาแล้วก็จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมานะครับ คุณจุฑามาศผูกโพพาไปดูประโยชน์ของแป้งสาคูอีกด้านนะครับคุณผู้ชมคือนอกจากจะเอาไปทำขนมทำอาหารได้แล้วเนี่ยยังสามารถต่อยอดเอาไปทำผ้าพิมพ์ลายสีจากแป้งสาคูด้วยครับเป็นฝีมือของวิสาหกิจชุมชนสาคูโสพิธาฟาร์มที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับที่นี่เป็นโรงงานขนาดเล็กๆคุณผู้ชมผลิตแป้งสาคูส่งขายไปทั่วไทยครับและเขายังคิดค้นเครื่องผลิตแป้งด้วยตัวเองด้วยเพื่อผลิตสินค้าให้ทันกับความต้องการ
พื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่บ้านหัวพรุอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง มีต้นสาคูขึ้นอยู่จนเต็มพื้นที่ เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากต้นสาคู รวมถึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสาคูโสพิธาฟาร์ม ตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง รับซื้อต้นสาคูนำไปแปรรูปเป็นแป้งด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเกษตรกรที่เขาปลูกต้นสาคูทั้งในพื้นที่และก็นอกพื้นที่นะคะ เมื่อเขาโค่นต้นแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะนำต้นสาคูเนี่ยมาส่งให้กับทางกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะแปรรูปเป็นแป้งสาคูนั่นเองค่ะ เกษตรกรที่เขาจะนำต้นสาคูมาให้กับเราเนี่ยค่ะ คือเขาจะต้องมีการตัดมาเป็นท่อนๆแบบนี้มาแล้วแล้วหรือเปล่าคะพี่คะ
ครับผมต้องตัดมาอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือเราสะดวกในการขนย้ายแล้วก็ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนั่นก็คือเป็นขนาดที่เหมาะสมเราทำทำงานต่อไปง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็คือปอกเปลือกง่าย ครับผมประมาณนั้น
ท่อนสาคูที่ได้มาแล้วจะต้องนำมาปอกเปลือก ซึ่งเปลือกที่เหลือทิ้งทางกลุ่มเตรียมต่อยอดทำเป็นกระถางใส่ต้นไม้ย่อยสลายได้ เพื่อให้ไม่มีวัตถุดิบเหลือทิ้ง และยังสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ ต้นสาคูไม่ได้นำมาแปรรูปได้ทุกต้นนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องมีการตรวจสอบด้วยค่ะ ว่าต้นไหนที่มีแป้งมากแป้งน้อยนี่ต้องดูยังไงคะพี่
ก็คือใช้วิธีภูมิปัญญาชาวบ้านครับก็คือชิมครับผมเราก็ชิมถ้าเกิด ให้อารมณ์หวานหรือให้รสชาติที่หวานนะแสดงว่าไม่มีแป้งมีแต่น้ำตาลถ้ามีอารมณ์ฝาดก็มีแป้งหน่อยนึงหรือถ้ามีฝาดและมันด้วยก็จะมีแป้งในระดับสามแล้วก็ถ้ามีแป้งดีที่สุดก็คือว่า จะต้องมีอารมณ์มันอย่างเดียวครับมีรสชาติที่มันสุดๆ
เมื่อลองชิมสาคูมั่นใจแล้วว่ามีแป้งแน่นอนก็เตรียมผ่าท่อนสาคูให้มีขนาดเล็ก โดยใช้อุปกรณ์ที่ทำจากเหล็กมีน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ซึ่งทางกลุ่มทำขึ้นเอง เพื่อลดแรงของคนไปในตัว เมื่อได้ท่อนสาคูขนาดเล็กแล้วก็จะนำเข้าเครื่องบดค่ะ แล้วแบบนี้คือแต่ละวันเราจะต้องมีการบด อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่อะคะพี่
ตันหนึ่งครับตอนนี้อารมณ์เราเราเราสามารถทำได้สบายสบายคือหนึ่งตันแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำลายสถิติผมเชื่อว่า
ค่ะ
ประมาณตันครึ่งต่อวัน
ค่ะ
ตันครึ่งกากนะครับ
อืม
ครับผม
ไม้สาคูที่ผ่านการบดแล้วจะต้องนำเข้าเครื่องสกัดเป็นแป้งสาคูค่ะ ซึ่งทุกเครื่องที่แปรรูปทางกลุ่มเป็นผู้ออกแบบขึ้นมาเองทั้งหมดค่ะ
คิดเป็นเทคโนโลยีขึ้นมาก็คือเราจะใช้เครื่องจักรในการตีหรือสกัดพอตีเสร็จ ลงมาอีกอ่างเป็นอ่างที่สองนะครับก็คืออ่างนั้นนะครับเป็นอ่างคัดแยก ก็คือเราจะแยกขี้เลื่อยกับแป้งออกแล้วก็ล้างด้วยเพราะว่าการเทแล้วก็ปล่อยน้ำครั้งแรกมันจะมีแป้งติดอยู่ในขี้เลื่อยเราจะล้างให้สะอาดที่สุดให้เหลือเฉพาะขี้เลื่อยน้ำก็จะแยกออกไป นะครับก็มาอ่างอ่างที่สามอ่างที่สามก็คือเป็นการกรอง กรองไอ้ไอ้ไอ้ขี้เลื่อยนะครับออกให้หมดนะครับแล้วก็น้ำปล่อยลงถัง ในส่วนของถังน้ำที่เราเตรียมไว้ก็คือเป็นการพักน้ำพักแป้งเราจะใช้เวลาถึงสองชั่วโมงในการพักแป้งเพื่อไอ้แป้งตกตะกอนไปอยู่ที่ก้นถังแล้วก็น้ำใสๆก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็เทน้ำออก ทำซ้ำอย่างนั้นจนหมดนะครับก็คือจนหมดกากวันละประมาณหนึ่งตัน
ส่วนขั้นตอนการงัดแป้งหรือกรองน้ำออกจากแป้ง เดิมทีทางกลุ่มจะใช้ผ้าขาวบางกรองเอาน้ำออกให้เหลือแต่แป้งสาคู แต่ได้ปรับมาใช้ผ้าผืนและเสื้อขาวมากรองแทน ซึ่งจะได้ผ้าพิมพ์ลายจากสีแป้งสาคู กลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะทางกลุ่มยังต่อยอดนำแป้งสาคูเนี่ยแหละค่ะมาสกัดเป็นสีย้อมผ้าด้วยค่ะทำไมถึงได้เกิดแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาล่ะคะ
ก็คือภูมิปัญญาเบื้องเมื่อก่อนนะครับก็คือเราจะใช้ผ้าขาวบางในการเอาแป้งมาใส่แล้วก็ห่อไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแต่ว่าวันหนึ่งนะครับก็คือผมก็ทำตามวิถีชาวบ้านมาวันหนึ่งคณะวิจัยจากมทรราชมงคลศรีวิชัยนะครับมาเยี่ยมโรงงานแล้วอาจารย์ก็หยิบผ้าผืนหนึ่งที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยครับก็เฮ้ยลวดลายสวยดีทำผ้ามัดย้อมสิ คำพูดคำนั้นแหละครับจุดประกายผมผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นงานทำมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นนวัตกรรมใหม่สุดๆนะครับก็คือกล้าพูดได้เลยว่าการเอาแป้งสาคูมาย้อมสีเนี่ยของเราที่เดียวภายใต้ลิขสิทธิ์ของเรานะครับชื่อว่าผ้าซาโก้นะครับผ้าหนึ่งผืนหรือเสื้อหนึ่งตัวหนึ่ง หนึ่งลวดลายมีลายเดียวในโลกนะครับจะไม่ซ้ำกันขนาดเอาตะกร้าเหมือนกันมาทำครั้งที่สองก็จะได้ลวดลายที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับผม
ค่ะ
ครับมันเป็นอารมณ์ตรงนี้ซักปกติได้เลยครับผมล้างน้ำแป้งออกก่อนซัก
ได้เลย
แล้วก็เอามาสวมใส่ได้ข้อดีของผ้าสาคูก็คือซักยังไงก็ได้ไม่ลอก จะไปซักกับเครื่องซักผ้าจะไปอะไรก็ได้ไม่มีการลอกเกิดขึ้นจนกว่าเสื้อจะขาดมีซีดจางบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ไม่มีผลอะไรมากมายเลยครับผมลายที่ได้ก็ผมจะยึด จากเข่งหรือตะกร้าซาโก้ก็คือจะต้องได้สีมาจากแป้งสาคูแล้วก็ปั๊มลายจากเข่งหรือตะกร้าเนี่ยครับคือผ้าซาโก้ที่แท้จริงผ้าซาโก้จะไม่จะไม่ออกแนวอื่นครับจะออกแนว
ค่ะ ค่ะ
ปั๊มด้วยเข่งด้วยตะกร้า นะครับให้เกิดลวดลายแล้วสีที่ได้ต้องได้จากแป้งสาคูเท่านั้นนะครับต่อ
ปัจจุบันทางกลุ่มผลิตเสื้อพิมพ์ลายสีจากแป้งสาคูได้ครั้งละ สิบเก้า ตัว แต่ละตัวจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน มีราคาขายตัวละ สามร้อย บาท นอกจากนี้ยังมีผ้าผืน หกร้อย บาท หมวก ห้าร้อย บาท และกระเป๋าสานใบละ แปดร้อย บาท เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่มาเพิ่มมูลค่าค่ะ ส่วนแป้งสาคูที่ได้มาแล้วจะถูกนำเข้าเครื่องทำเม็ด แยกออกมาเป็น สาม ขนาดคือ เม็ดเล็ก เม็ดกลาง และเม็ดใหญ่ นอกจากนี้ยังทำแป้งสาคูผงส่งขายทั้งในและนอกพื้นที่ ทำให้สมาชิกกลุ่มมีรายได้เสริมอย่างต่อเนื่องค่ะ
จริงๆ ช่วงโควิดที่ผ่านมาคนอยู่บ้านกันเยอะคุณผู้ชมแป้งสาคูเนี่ยขายดีมากนะครับเพราะว่าคนอยู่บ้านก็หาทำอาหารทำกับข้าวทำขนมกันไปแต่ว่าพอสถานการณ์คลี่คลายเขาบอกว่ายอดขายก็ตกลงบ้างฉะนั้นก็ต้องปรับตัวคุณผู้ชมคิดหาต่อยอดทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยครับ นี้เราปิดท้ายกันด้วยความน่ารักของเด็กๆโรงเรียนชุมชนบ้านปากห้วยช่วงปิดเทอมนี้คุณผู้ชมเขารวมตัวกันไปเก็บขยะที่แก่งโตนแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับซึ่งขยะจะมีมากในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่างๆก็เลยพากันมาเก็บใส่ถุงดำนำขึ้นมาไว้บนบกแล้วก็ส่งต่อไปให้อบต.นำมาไปจัดการทิ้งต่อนะครับส่วนวันนี้รายการหมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมดูรายการย้อนหลังที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยครับและกลับมาติดตามรายการกันใหม่เจอกันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีสบายดี ประเทศไทยทุกทิศทั่วไทยจะพาท่านไปเรียนรู้ไปแอวเบิ้งและชมผสานผสมเรื่องราวน่าดู วิถีชุมชนคนสู้ เพื่อนำมาบอกให้โลกรู้ เป็นอยู่อย่างไทย